สวัสดีครับท่านผู้รับฟังที่รักและเคารพทุกๆ ท่าน รายการนิทานพื้นบ้านมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้เสนอท่านในเรื่อง นกการะเวก ณ ที่ป่าหิมพานต์บนสรวงสวรรค์ ซึ่งมีเทพธิดานางฟ้าให้นามว่าฟ้าธิดา ซึ่งอยู่บนสรวงสวรรค์ นางฟ้าเทพธิดาอยู่บนสรวงสวรรค์ก็มีนกรับใช้โตหนึ่ง ซึ่งเป็นนกโตผู้ เป็นนกการะเวกที่โตร่างกายใหญ่ ไปไสมาไสบางครั้งก็ให้นางฟ้าขี่หลัง บางครั้งก็เป็นผู้รับใช้นางฟ้า เป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ เพราะว่าเป็นนกเทพเจ้า สำหรับบนสรวงสวรรค์นั้น บ่ว่าสิเป็นเทพบุตรเทพธิดา ยามอยากกินหยังก็นึกคิดเอา เนรมิตเอา บ่ได้ไปเฮ็ดไปหาคือเมืองมนุษย์โลกเฮา ถึงอยู่บนสรวงสวรรค์สิมีความสุขมากมายหลายอย่าง แต่เจ้านกการะเวกก็ยังมีความทุกข์อกทุกข์ใจอยู่ เพราะว่าบ่เป็นอิสระ อยากเป็นอิสระบินไปไสมาไสได้ง่าย เป็นผู้ปฏิบัติหรือคนรับใช้ของนางฟ้าสิลำบากในการไปไสมาไส การะเวกนั้นมีความทุกข์อกทุกข์ใจจนในที่สุดนางฟ้าเลยสังเกตเบิ่งอาการ เลยเว้ากับนกว่า
นี่เจ้านกการะเวก ข้าได้มองเบิ่งเจ้าแล้วเจ้าสิกุ้มอกกุ้มใจอีหยังกันน้อ ทรงหน้าโศกหน้าเศร้า เว้าให้เฮาฟังแหน่
นกก็ได้พูดกับนางฟ้าว่า เทพธิดานางฟ้า ข้าพเจ้าอยู่กับท่านมาก็นานแล้ว ให้ข้าพเจ้าลาออกจากเป็นนกใช้ท่านซะเนาะ ข้าพเจ้าอยากบินไปโลกมนุษย์ เพื่อจะได้เบิ่งว่ามนุษย์สาโลกเป็นจั่งใด ส่ำนี้ละ ขอขอบคุณเด้อ หานกโตใหม่มาแทนข้าพเจ้าซะ นางฟ้าก็สงสารและก็เห็นใจนกการะเวกโตเก่าที่เคยรับใช้ ก็เลยเว้ากับนกการะเวกว่า บ่เป็นหยัง ถ้าอยากลาออกก็ออกได้ หากเจ้าไปสู่โลกมนุษย์เดือดร้อนมื้อใดอธิษฐานมาหาข้าเด้อ ข้าสิลงไปซอยเจ้า เจ้านกการะเวกก็เลยให้เทพธิดาเสกให้เป็นนกโตน้อยๆ ตามปกตินกการะเวกทั่วไป ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเด้อเทพธิดานางฟ้า หากข้าพเจ้าเดือดร้อนก็สิระลึกถึงท่านนี่แหละ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา บ๊ายบาย ไปสู่โลกมนุษย์ก่อนเด้อ เจ้านกก็ได้บินออกจากสวรรค์เพื่อไปสู่โลกมนุษย์ เขาต้องการไปเที่ยวเบิ่งธรรมชาติของโลกมนุษย์ ว่าสิมีภูเขาต้นไม้สิ่งมีชีวิตมากมาย เขาใฝ่ฝันอยากไปอยู่ที่เมืองมนุษย์สาโลก เพราะอยู่บนสวรรค์นานแล้วก็เซ็ง สำหรับท่านที่อยู่บนสวรรค์ก็อยากลงมาที่โลกมนุษย์ โลกมนุษย์ก็อยากขึ้นไปบนสวรรค์ เจ้านกการเวกโตสวย บินละล่องไปสู่โลกมนุษย์ ซึ่งกะผ่านก้อนเมฆมากมาย ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล ป๊าด เฮาบินมาสู่โลกมนุษย์ มองเบิ่งเห็นภูเขาต้นไม้เขียวสวยสดงดงาม เห็นทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล ป๊าด มนุษย์โลกนี่เขามีของเล่นของอยู่ของกินกันมากมายเนาะ อยู่แต่บนสวรรค์กินแต่ของทิพย์ เที่ยวแต่ของทิพย์ โอ้ย บ่ได้เห็นธรรมชาติคือโลกมนุษย์ พวกมนุษย์สาโลกนี่แต่มันโชคดีหลายเนาะ อิจฉาแฮงเด้ จั่งใดเฮาก็สิอยู่โลกมนุษย์นี่ล่ะ เวลาเจ้านกลงมาสู่โลกมนุษย์แล้ว โผยบินไปทั่วสารทิศเพื่อไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่พออกพอใจของเจ้านกมาก เจ้านกการเวกได้บินมาก็เป็นเวลายาวนานพอสมควร ทำให้เขากระหายน้ำเหน็ดเหนื่อย ส่วนเจ้านกก็มองดูอ่างน้ำหรือแอ่งน้ำที่มีเพื่อสิไปดื่มไปอาบกัน บ้า หมู่บ้านแถวนี้บ่ใคร่มีเนาะ มีบ่กี่หลัง เฮาสิลงไปแถวนี้ละ เพื่อไปหาดื่มน้ำก่อน อธิษฐานบ่ได้คือตอนอยู่เมืองสวรรค์ เนรมิตกินเองบ่ได้เลย และแล้วเจ้านกก็ไปพ้อบ้านหลังหนึ่งอยู่กลางดง ซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆ นกได้รำพึงในใจว่า นี่บ่บ้านของคน หลังน้อยๆ อยู่แบบสบายๆ บ่เป็นหอปราสาทราชวังคืออยู่บนสวรรค์ เป็นตาอยู่ตั๊วละเนาะ เฮาสิไปใกล้ๆ เบิ่งก่อน สิมีคนอยู่บ่น้อ หรือว่ามีน้ำให้กินบ่น้อ หิวน้ำแฮง เจ้านกการเวกได้สอดสายตามองไปมา นกก็ได้เห็นน้ำอยู่ในขันตั้งอยู่บนบ้านหลังน้อย เฮาสิลงไปบ้านน้อยหลังนี้ละ เพื่อไปดื่มน้ำอาบน้ำ เฮาเหนื่อยมาพอแฮงแล้ว เป็นจั่งใดก็เป็นกันวะ ขอให้เจอคนดีๆ แหน่เด้อ อย่าได้เจอพวกอันธพาลเด้อ นกการะเวกเลยลงไปดื่มน้ำอาบน้ำที่บ้านน้อยกลางป่า โอ้ จั่งซี้แหน่แหม ดื่มน้ำเย็นๆ อาบน้ำเย็นๆ มีแฮงอยู่ เอ้า จั่งใดเจ้าของเขาอยู่บ่น้อนี่น้อ อย่าว่ากันเด้อ อาบแล้วกินแล้วสิบินหนีซะก่อนบาดเนี่ย เขาสิมาเห็นมาพ้อ บ้านน้อยหลังนี้เป็นบ้านของชัยชนะ ชัยชนะนี่ได้หนีมาจากเมืองมาบำเพ็ญเพียรอยู่กลางป่า บ่ต้องการความวุ่นวายในสังคม ชัยชนะอยู่อย่างมีความสุข บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หาผลไม้ หาเผือก หามันมากิน อยู่กลางป่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยของกินมากมาย สำหรับป่าแห่งนี้ก็มีหมู่สัตว์เป็นจำนวนมาก ทั้งสัตว์ปีก สัตว์บ่ปีก บ่ว่าสิเป็นพวกหมู พวกฟาน พวกกวาง เป็นต้น ตลอดจนถึงมีนกนานาชนิดเต็มไปหมด นกการะเวกได้เห็นสิ่งต่างๆ อยู่บนโลกสวยสดงดงาม และแล้วเจ้านกก็ลืมเมืองสวรรค์อย่างสิ้นเชิง ขณะที่นกได้ดื่มน้ำอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็รีบบินขึ้นสู่ต้นไม้ เพราะว่ากลัวเจ้าของบ้านสิมาเห็น ชัยชนะผู้เป็นเจ้าของบ้าน เมื่อได้ออกมาจากในบ้านแล้ว ก็มาพบมาเจอกับขันที่มีน้ำ น้ำก็บกลงไป และก็มีปีกนกเป็นสีทองคำอยู่ในขัน เมื่อชัยชนะได้เห็นปีกนกทองคำอยู่ในขันของเจ้าของแล้ว ก็ได้เว้าขึ้นว่า อ้าว ปีกนกทองคำมาแต่ไสน้อ มาอยู่ในขันน้ำของเฮานี่ บ่ไหว บ่ไหว เฮาต้องจอบเบิ่งซะก่อน อันนี้คงสิบ่แม่นนกธรรมดานี่ คงสิเป็นปีกนกการะเวก เอ๊ะ เฮาต้องจอบเบิ่งซะก่อนนี่ สิแกล้งเข้าไปในบ้าน แล้วก็สิจอบดักเบิ่งว่าเป็นนกอิหยังกันแน่ หลังจากนั้นชัยชนะก็ได้ดักจอบเบิ่งนกทันที เมื่อเวลาเจ้านกหิวน้ำก็ลงมาอีกเหมือนเดิม ชัยชนะได้ดักจอบเบิ่งเห็นนกการะเวกลงมา ปีกสวยสดงดงาม และเมื่อเวลาปีกหล่นออกจากร่างกายของนก ก็จะกลับกลายเป็นทองคำทันที เมื่อเวลาชัยชนะได้เห็นปีกนกเป็นทองคำแล้ว เขาก็คิดว่านกโตนี้บ่แม่นนกธรรมดา คงเป็นนกมาจากสรวงสวรรค์ จากป่าหิมพานต์พุ้นเด้อนี่ ขณะเดียวกันชัยชนะก็ได้เดินออกมาเว้าจากับนก แล้วก็บอกนกว่า อันนี้เจ้านกผู้สวยสดงดงาม เจ้าเป็นนกที่มาจากสรวงสวรรค์แม่นบ่ เป็นนกการะเวกที่สามารถล่องหน บินไปได้สารพัดทุกที่ทุกแห่ง เจ้าคงจะมีบุญญาวาสนาหลาย แสดงว่าเจ้ามาจากสรวงสวรรค์แม่นบ่ ขณะที่ทักทายกันอยู่นั้น เจ้านกก็ตอบว่า แม่นล่ะ ข้ามาจากสรวงสวรรค์ ข้าเป็นนกการะเวก ข้าอยู่สรวงสวรรค์ ข้าเป็นคนรับใช้นางฟ้า ท่านไปไสมาไสข้าก็สิพาไป และก็เป็นผู้ซอยท่านอยู่ตลอดเวลา ขณะนี้ข้าขอความอิสระ นางฟ้าใจดีเลยให้ข้ามาเป็นอิสระ สามารถบินไปไสมาไสได้หมด และแล้วในที่สุดนกการะเวกก็ได้มาอยู่กับชัยชนะ บางวันก็ไปเที่ยวไกล บางวันก็ไปเที่ยวใกล้ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่จั่งซี้เป็นประจำ เจ้านกการะเวกเมื่ออยู่กับชัยชนะแล้ว เขาก็มีความสุขเป็นอิสระ ส่วนมากก็จะบินไปหาอ่างน้ำบ่อน้ำแหน่ บินไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เพราะตอนที่อยู่สรวงสวรรค์บ่ได้บินไปไสมาไส ได้เฝ้าตั้งแต่เทพธิดานางฟ้า ขณะที่นกได้บินไปนั้น เมื่อเวลามองเห็นอ่างน้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆ เขาก็ลงไปดื่มน้ำอาบน้ำอย่างมีความสุข นอกจากนกการะเวกสิลงไปแล้ว ก็ยังมีนกชนิดอื่นไปหาอยู่หากินตามอ่างน้ำนี่นำ หลังจากที่เจ้านกได้ดื่มน้ำอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยสะบัดขน ในที่สุดขนก็เลยหลุดออกมา กลายเป็นขนนกทองคำ หลังจากที่ขนของนกได้ตกลงไปริมอ่างน้ำแล้ว ก็มีคนมาเก็บเอาไป เพราะเป็นขนนกที่มีราคา เป็นขนนกทองคำ หลังจากที่นกได้ดื่มน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ได้บินไปพักอยู่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งถ้ำแห่งนี้อยู่บนภูเขา ซึ่งบ่ไกลกับบ้านของชัยชนะเท่าไหร่นัก ขณะที่ชัยชนะอยู่บ้านบ่พบบ่พ้อนกไป เขาก็เลยเดินออกตามหานก เพราะเป็นห่วงนก กลัวนกจะเป็นอันตราย ชัยชนะได้เดินไปหานกแล้วก็ร้องตะโกนเรียกหานก ในที่สุดก็มาพบมาพ้ออยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ เขาได้พ้อสภาพนกที่นอนหมดแรง บ่มีเรี่ยวมีแรงสิลุกไปไส เพราะนกได้ดื่มแต่น้ำ ได้กินแต่น้ำ บ่ได้กินผักผลไม้หรืออาหารทิพย์คืออยู่บนสวรรค์ เมื่อเวลาชัยชนะได้เห็นนก โดยมีอาการบ่มีเรี่ยวมีแรงแล้ว เขาก็ได้ไปหาผลไม้มาให้นกกิน ใหม่ๆ นกก็บ่กล้ากินดอก พอชัยชนะให้ซิมเบิ่ง นกซิมแล้วติดใจรสชาติของผลไม้ในโลกมนุษย์ นกก็เลยกินจนมีเรี่ยวมีแรง หลังจากนั้นชัยชนะก็พากลับไปนอนอยู่บ้าน ตื่นเช้ามาอีกมื้อใหม่ เจ้านกการะเวกก็ได้ออกบินไปเที่ยวทะเลหลวงอันกว้างใหญ่ไพศาล โอ้ โลกมนุษย์นี่มีทะเล มีป่าไม้ มีภูเขา แตกต่างกับบนสวรรค์มีแต่ก้อนเมฆ โอ้ เป็นที่อัศจรรย์อีหลี แดนมนุษย์นี่สุดยอดอีหลีน้อ ขณะเดียวกันนั้น ขนของนกการะเวกก็ได้ร่วงหล่นลงมาเป็นทองคำ เมื่อเวลาคนเห็นแล้วก็แตกตื่น พากันไปเก็บเอา ข่าวคราวเรื่องของนกที่มีขนเป็นทองคำก็ได้ยินถึงหูของพวกโจรสลัด ซึ่งในที่สุดโจรสลัดก็สิมาตามล่าเอาขนนกนี่ไปไว้เป็นสมบัติของเจ้าของ เจ้านกการะเวกเมื่อเวลาเห็นพวกโจรสลัดมา ก็รีบบินขึ้นไปบนต้นไม้ โจรสลัดมีเรืออยู่สองลำมานำกัน เพื่อที่จะมาเอานกการะเวกไปไว้บ้านของเจ้าของ ในขณะเดียวกัน ชัยชนะบ่เห็นนกกลับไปบ้าน เลยรีบออกเดินทางตามหา ในที่สุดก็ไปพบไปพ้ออยู่ที่ริมทะเล ชัยชนะได้เห็นนกบินอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็เห็นพวกขุนโจรทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นนั่งเรือหรือนั่งม้ามา ชัยชนะก็ตกใจเป็นยิ่งนัก รีบร้องตะโกนให้นกกลับไปที่ป่าเขาลำเนาไพร เพื่อที่จะหนีจากพวกขุนโจรทั้งหลาย นี่เจ้านก ให้รีบบินหนีจากที่แห่งนี้ ไปสู่ป่าเขาลำเนาไพรอันกว้างใหญ่ จะได้หนีกับพวกขุนโจรที่ใจโหดร้ายพวกนี้ เจ้านกการะเวกก็บ่ได้หนีไป เพราะเป็นห่วงชัยชนะคือกัน กลัวพวกโจรสิฆ่าชัยชนะ และแล้วในที่สุด นกก็นึกถึงคำพูดของนางฟ้าว่า หากมีเรื่องเดือดร้อนอิหยัง ให้ร้องตะโกนบอกเด้อ สิลงมาซอย เมื่อเวลานกการะเวกได้เห็นนางฟ้าลงมา ก็ได้กล่าวขอบพระคุณนางฟ้าเทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่อยู่บนสรวงสวรรค์ นางฟ้าผู้แสนสวยใจดี นกต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อ ท่านคือเจ้านายเก่าของข้า ข้าพเจ้าบ่ลืมบุญคุณท่านดอกที่ลงมาซอยเหลือในโอกาสนี้ หากเทพธิดานางฟ้าบ่มาซอย ขุนโจรคงจะนำตัวข้าพเจ้าเอาไปแล้ว และเจ้านกก็แนะนำนางฟ้าให้รู้จักกับชัยชนะ ก่อนนางฟ้าสิกลับไป เจ้านกเลยขอให้นางฟ้าซอยอธิษฐานให้ข้าพเจ้าเป็นขนธรรมดา เหมือนขนนกทั่วไปธรรมดา หากเป็นขนทองคำอยู่คือเก่า ก็จะทำให้คนร้ายมาอยากได้อีก ทำให้เดือดร้อน เพราะฉะนั้นขอให้เป็นนกธรรมดาก็แล้วกันเด้อ นางฟ้าก็เลยเสกให้เป็นนกธรรมดา และมีขนธรรมดา ในที่สุดชัยชนะก็พานกกลับมาบ้าน อยู่กันอย่างมีความสุขต่อไปโดยบ่มีศัตรู เมื่อเวลาชัยชนะนำนกมาถึงบ้านแล้ว ก็พักผ่อน หลังจากนั้นก็พากันรักษาศีล ปฏิบัติธรรม เจริญภาวนา นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบบริบูรณ์แล้ว ขอขอบพระคุณผู้รับฟัง ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขเด้อ ติดตามในเรื่องต่อไป ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง